ขึ้นสมอง ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่านะ วันนี้คิตตี้คาวาอี้นะคะ สีเทาเอ้ยมันออกฟ้าป่ะอันนี้ เสร็จแล้ว Get ready with me นะคะ แบบ บอกก่อนก็ได้ เนี่ยทุกคนมันคือ คิตตี้คาวาอี้ plus มันคืออันนี้ สี ดูยังไงล่ะ หนึ่งมันสีมันจะดูยังไงอะ เนี่ยมันเป็นอันเนี้ย มันคืออันนี้นะ ขอแมทรองเท้าก่อน ทุกคนดูดิ สะง่อมมากอะ คือใส่จนสะง่อมอะเดี๋ยวค่อยเอาไปสปานะ แทน กำลังคิดว่าจะใส่คู่นี้ดีไหม นี่ รองเท้าจากลูกคุณหนู ดีป้าเราจะดูเป็นเด็กช่างกันเลยปะ ใส่ซ้ำได้ถุงเท้าไม่ต้องจิตมาก ยังไม่มีกลิ่นใส่ได้ใส่ได้ แล้วเราก็นั่งวินไป ตามสเต็ป เราจะไม่มีทางไปรถติดบน รถเด็ดขาด มันจะได้ไม่ต้องกัดเรานะคะ คุณผู้ชม คือปะ แต่ถ้าใส่สีน้ำตาลอะเท่เลย แต่ถ้าใส่อันเนี้ยคือ จะเป็น feel แบบพี่มาริโออะนึกออกปะ คืออันเนี้ยจะพี่มาริโอเลย เนี่ย นึกออกปะมันจะแบบ คนละข้างไปดิ น้อยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวว่ามารุ่นเดียวกันนะมัน Supreme ทั้งคู่นะโอ้ยเซ มัน Supreme ทั้งคู่นะ นั่นอุ้ยแต่สีขาวแข็งอ่ะ ใส่ขาวเหรอ ฝนไม่ตกหรอกเนาะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเดินเยอะอ่ะกัดนะเนี่ยวันเนี้ย ถ้าใส่เดินเยอะปุ๊บกัดเลย เพราะว่าตรงนี้แข็งมาก เนี่ยทรมานเลยนะเนี่ย พี่ว่าพี่ใส่น้ำตาลไปก่อนดีกว่าว่ะ เจ็บอะ มันไม่ใช่ว่าไม่อยากใส่ขาวแต่ว่าสีขาวมันแบบเจ็บอะ ค่อยใส่น้องไปเดินห้างก่อน อันดับแรก ค่อยแบบห้ามใส่เดินเยอะ วันนี้ค่อนข้างจะเดินเยอะ พับเก็บก่อน พับเก็บ จบ ใส่แพนด้าหน่อยแพนด้าอุ้มไม่สามารถใส่ได้แล้วแบบ แพนด้าอุ้มมันมอมอะ แพนด้ามันของอุ้มมันสกปรกอะ คือแพนด้าของอุ้มแบบเมื่อก่อน อุ้มใส่เอาไว้แบบใส่ไปเที่ยวใส่แบบ ใส่ไป แบบ ไม่รักษาอะ เอาอะไรเช็ดกระเป๋า ใส่เอาไว้แบบไม่รักษาก็เลยแบบ คิดว่า มันไม่ควร เอามาใส่ มันสกปรกอุ๊ยจักรแลขาวจังมันแบบ มันสกปรกอะ หนูเบื่อจอแดนแล้วลูกไม่เบื่อ ใส่จอแดนก็ใส่ได้ ก็ยังใส่อยู่นะคะไม่ได้ว่าไม่ใส่ ก็ยังใส่อยู่ปกติเลย เอาเข้าสปาเลยลูกใช่ค่ะ ถ้าเอาเข้า สปารอบนี้ก็คือบอกเลยว่า เละ ฟีลแบบเละเลย อุ้ย แป๊บหนึ่งหาเสื้อผูกกัน น้อยอ่ะ เอ้ยน้อยอ่ะ เฮ้ย <laughs> แหมไม่ไปไหนกันเลยนะ คือไม่ใส่แล้วเสื้อคลุมอ่ะมันร้อนขี้เกียจ พี่ชอบสีอะไร พี่ชอบสีขาวสีดำค่ะ มันเข้าปะวะ ไม่อะ มาเข้า อันนี้ต้องแบบใส่ฟอเท่านั้น ไม่ถูกเมื่อกี้ ไม่ถูก อันนี้อาจจะถูก อันนี้อาจจะถูก แต่มันร้อนนะ สรุปใส่แว่นกันแดดจบ อันเก่ง เนี่ย จบ ถูก อันนี้ถูก จบ เลือกได้แหละ ถูก เสร็จแล้วถูก ค่ำแล้วค่ะ ไม่มีแดดยังมีแดดอยู่ เดี๋ยวไปละ ทุกคน เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ วันนี้ธีมของเราคือเราอยากเป็น feel แบบพี่มาริโออะนึกออกปะใส่กางเกงทรงแบบเนี้ยเป็นแบบพี่มาริโอภาพในหัวคือพี่มาริโอขับรถคลาสสิก ในเวอร์ชั่นผู้หญิง ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาอยู่เฝ้ากัน ไปแล้ว บ๊ายบายจุ๊บ